สบายดีพี่น้อง พวกเขาเจ้าเฮ็ดหยังนะ ปรับจุลินทรีย์ ขี้แกบเด้อพี่น้องนี่ ขี้แกบหมักปุ๋ย หมักจุลินทรีย์ ผู้หดก็หดตาม ผู้หดจุลินทรีย์ ปิ้นนะพี่น้อง บัดนี้ปิ้น อาทิตย์หนึ่งก็ปิ้นเทื่อหนึ่ง
พร้อมใหญ่พร้อม ไข่บุญ
หดน้ำบ่
จ้า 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 หดน้ำ
หดน้ำ หดน้ำจุลินทรีย์อีกเนาะ เออ หมักไว้พี่น้องเอ้ย หลายเดือนหลายพุ้นแหละ จั่งใช้งานมัน มาสิเอาไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะ นี่เฮามาเบิ่งเพิ่นปิ้น เพิ่นปิ้นกระสอบ เพิ่นปิ้นกระสอบพี่น้องค่ะ นี่ก็พ่อใหญ่เด้อ โอ้ เรียบร้อยได้บัดนี้พี่น้องค่ะ หดบัดนี้ผู้หดกับแผนก อย่าหดใส่ค่อยได้เลย ค่อยงามแล้ว บ่ต้องการจุลินทรีย์ เออ เบิ่งกับเจ้าหดน้ำจุลินทรีย์ ประสาท อันนี้แผนกสาดบ่ พวกนี้ก็จะปิ้นแป๊บเดียวเนาะพี่น้อง อ่ะ กะคุกะหัวกว่าสิฮอดกะพกเบิดละ
เทิงมัน
ปั๊มจะอยู่ใช้ปั๊มติดสติ เช้าเย็น เช้าเย็น เช้าเย็น
ปั๊มตัวนั้นเลยฮะ ปั๊มบ้านอาหารนั่น เอามาใส่บ่
เช้าเย็น เช้าเย็นนี่สุดยอดเลยนะ
มันไม่ตายแล้ววะ
แล้วก็
แต่ก็เลี้ยวไปซื้อมาแค่ไปเข้าบุญด้วย
มันบ่ตาย
ตัวนี้ ตัวนี้ใส่อัน ใส่ของเจ้าของเพชรตะกี้เลย
ของมักนกสองตัว 15,000
นี่มาใส่ มาใส่บ่อนี่ก็
เนาะ
เอามาทิ่มไว้ซื่อๆ
อย่า
เนี่ย บ่ได้ใส่
บ่อหนึ่งอันนี้ บ่อหนึ่งตะกี้มันน่ะ เริ่มอะ ของเจ้ากับของเพชรก่อนน่ะเนี่ย
โอ้ย อันนั้นประเสริฐศักดิ์เพิ่นมาเฮ็ดอันนั้น เออ
อันบ่ได้กดตัวเลขเลย อันนั้นน่ะวิทย์เอาเลย วิทย์ วิทย์คือวิทย์ วิทย์
เออ ตัวนั้นมันเป็นวิทย์แล้ว เฮาก็มีตัวเสียบล็อก
บ่แม่น บ่ได้ล็อกเลย แค่วิทย์ใส่เลย
อันนี้ไปเที่ยวไปเล่นนั่นสนุก
แบบตั้งตัวเวลาหยุดมันน่ะนะ
เออ คล้ายๆกับอัน
15,000
วิทย์เข็มนาฬิกาเนี่ยนะ วิทย์ไปใส่ตัวนั้น วิทย์ไปใส่ตัวนี้
ได้อยู่ ตัวปรับมันตีแล้วมันรักครับ
เออ
มันจะมีแบบเป็นขา
บ่ได้ล็อกดอก บ่ได้ล็อก บ่ได้ล็อก อันนี้
ให้ฮอด
วิทย์ใส่
สมมุติเนาะสิปิด 10 โมงนี่เสียบไว้แหละ
ปิ้นแล้วก็หดน้ำพี่น้องเอ้ย ปิ้นแล้วก็หดจุลินทรีย์นี่ นี่น้ำจุลินทรีย์เพิ่นก็ได้
เพิ่มเรื่อย
ๆ นะ หมากจุลินทรีย์เพิ่นเลย แดงแดง
ของมันทำงานเพื่อออกเนาะ
ใช้ให้มันเพิ่มออกแล้วจะว่า ตานี่ว่าเท่านี้ เท่าไวไฟ
เอาครับ นี่เฮาก็
พี่น้อง
โอ้ เนี่ย
มาแล้ว เอาเงินได้บัดนี้
ยังบ่ได้เห็น ปลาตัว ปลาตัว
3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงได้เท่าใดน่ะ
1,000
ปลา
ครึ่งชั่วโมงยังบ่ฮอดนี่
อย่าพาเวอร์
คือได้เงินไวแท้
แต่อยากทำงาน อยากได้เร็วๆ อ่ะ จ้างเฮานี่ หน่วยพิเศษนี่ทำงานเร็วน่ะ
ไปเปิดโล่อยู่พุ้นเจอเขาฮับเงินนะ โอ้ย จักโล่ไปใส่เดี๋ยวนี้น่ะ
ได้เงินคนละพันละพัน
นี่ คนละพันน่ะ นี่ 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 โอ้ นี่ พูนพามันน่ะ
กระเป๋าอัน
โอ้ ยายนี่ไปเฮ็ดงานก็ได้เงินนำเขาอีก
รับเงินจ้า นู่นทำปุ๋ย
<laughs> ผู้เฮ็ดบ่ได้รับ ผู้เฮ็ดบ่ได้รับ ได้บัดนี้เนาะ เจ้านายแบบนี้
ลูกพี่ดี ลูกน้องก็ดี
เออ
สำราญ
ทำงานแป๊บเดียวได้เงินเลย โอ้ หาใส่ได้เนาะ เฒ่าแก่แบบนี้ โอ้ ยายเป็นคนไปรับเงินเด้อพี่น้องเด้อ
มาค่ะ
มาแล้วก็มาแจกกัน โอ้ย ม่วนนะพี่น้องเอ้ย แจก โอ้ เพิ่นให้คนละพันละพัน วันนี้วันพฤหัสเด้ ก็เลยได้เงินคนละพันค่ะ เอาล่ะพี่น้องค่ะ พอส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เว้าหลาย ใหญ่ห้างมันสิยาวสิยืด เจอกันใหม่เด้อค่ะ มื้อหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม
ฝากช่องด้วยค่ะ
ขอบคุณมากจ้า ฝากช่องย่าตาพาม่วนเด้อ แล้วก็แตชาแนล
จ้า สาวแตชาแนล
ทุกคนทุกกำลังใจจ้า
ขอบคุณค่ะ